สวัสดีค่ะ วันนี้ครูชุนะคะ วันนี้ครูชุจะพามาที่ไหนคะ วันนี้นะคะครูชุจะมาชมกระชังปลาสลิดนะคะ เชิญตามครูชุมาเลยนะคะ กระชังปลาสลิดนะคะ วันนี้พามาชมกระชังปลาสลิด นี่นะคะ คือกระชังปลาสลิดนะคะ คล้ายๆกับการเลี้ยงปลานิลเหมือนกันนะคะ ก็จะมีการเพาะฟักไข่เหมือนกันนะคะ เพาะฟักไข่นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาปลาสลิดนะคะ มานะคะ เขาเรียกว่าเคาะนะคะ ก็คือปลาสลิดก็จะอมไข่ไว้ในปากเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกับปลานิลนะคะ แต่อันนี้คือปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดก็จะทำการคล้ายกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไข่นะคะ ไปเพาะในโรงเพาะฟักไข่นะคะ ในโรงเพาะฟักไข่ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนะคะ อยู่ในโรงเพาะฟักไข่ประมาณนะคะ 1 วัน 2 วัน 3 วันก็กำลังจะเริ่มนะคะกำลังจะเริ่มเป็นตัวนิดๆนะคะ 4 วัน 5 วันก็เริ่มเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง พอประมาณ 6 วันหรือ 7 วันนะคะ เราก็จะได้ลูกปลาสลิดนะคะ พอเราได้ลูกปลาสลิดมาใช่ไหมคะ เราก็จะนำลูกปลาสลิดนะคะ มาเลี้ยงไว้ในบ่อกระชังนะคะ นี่นะคะคือกระชังของปลาสลิดนะคะ คล้ายๆกับการเลี้ยงนะคะปลานิลนะคะ แต่อันนี้คือปลาสลิดนะคะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาสลิดนะคะ แต่เราเลี้ยงไว้ในกระชังนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนำนี่นะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ เกี่ยวกับกระชังของปลาสลิดนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ พอเรามาชมกระชังใช่ไหมคะ กระชังปลาสลิดเลยไหมคะ โอ้ดูท้องฟ้านะคะ ดูท้องฟ้านะคะ สวยไหมคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยมากเลยนะคะ ชมปลาสลิดแล้วนะคะ นี้ครูชูก็จะพามาชมบรรยากาศด้วยนะคะ โอ้ยท้องฟ้าดูสดใสและสวยงามนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะรารับขอบฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะรารับขอบฟ้านะคะ ในช่วงนี้นะคะ อันนี้ครูชูก็พามาชมนะคะ กระชังปลาสลิด แต่ครูชูก็เอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ ก่อนที่จะมาชมกระชังปลาสลิดกันนะคะ วันนี้นะคะครูชูก็ได้มาถ่ายให้เพื่อนเห็นนะคะ เกี่ยวกับกระชังนะคะ อันนี้นะคะ กระชังปลาสลิดนะคะนี่นะคะ แถวตรงนี้เลยนะคะ หมดนี่เลยนะคะ คือกระชังปลาสลิดนะคะ ก็จะทำการนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็อนุบาลมาแล้วนะคะ แล้วก็นำมาปล่อยไว้ในกระชัง เพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตนะคะนี่นะคะ ก็เป็นล็อกๆๆๆของกระชังนะคะ วันนี้ก็ครูโจก็พามาฝากนะคะ เกี่ยวกับกระชังนะคะ การเลี้ยงเพาะปลาสลิดนะคะ ที่เลี้ยงไว้ในกระชังนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็ดูท้องฟ้านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้าก็สวยๆนะคะ สวยสดงดงามเลยนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ นะคะ อันนี้คือกระชังนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติเลยนะคะ เลี้ยงไว้นะคะ บรรยากาศก็ร่มเย็นนะคะ บรรยากาศก็สดใสแล้วก็ร่มเย็นนะคะ เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ อันนี้ครูชูก็พามาชมนะคะ เกี่ยวกับกระชังปลาสลิดนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ โอ้โห สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ ดูท้องฟ้าเห็นไหมคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะรากลับขอบฟ้านะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะ ตกดินนะคะ ดูนะคะ ดูโอ้โห ตอนนี้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นรูปสวยมากเลยใช่ไหมคะ เหมือนกับตัวสัตว์ประหลาดเลยนะคะ คล้ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูเอานะคะ ว่าลักษณะคล้ายๆเหมือนอะไรนะคะ ก้อนเมฆของเรานะคะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชูก็พามาชมบรรยากาศด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินรารับขอบฟ้านะคะ ได้ภาพสวยๆประทับใจมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้ครูชูจะพามาชมนะคะ กระชังนะคะ กระชังเกี่ยวกับปลาสลิดนะคะ พอดีครูชูมาเจอท้องฟ้าแปลกมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่นะคะ ครูชูเห็นแล้วแบบสวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้านะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ร่มรื่นสดใสในบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่ก็ธรรมชาติของเราเลยนะคะ กระชังปลานิลนะคะ แล้วก็ดูท้องฟ้าเป็นรูปสัญลักษณ์ รูปสัญลักษณ์เหมือนกับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชมเอานะคะ แล้วก็เสียงนกร้องเหมือนธรรมชาติเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ครูชูก็พามาฝากนะคะ บรรยากาศสวยสดงดงามมากๆเลยนี่นะคะ ดูบนท้องฟ้านะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินรารับขอบฟ้านะคะครูชูก็ได้นำภาพสวยๆมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ บนท้องฟ้านะคะ เหมือนกับสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าบนท้องฟ้านะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เชิญชม เชิญชม อันนี้คือกระชังนะคะ กระชัง แล้วก็เสียงนกร้องเป็นธรรมชาติ เสียงนกร้องเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูบนท้องฟ้า จะสวยสดงดงามขนาดไหน พาชมบรรยากาศยามเย็นด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เนี่ย อันนี้คือกระชังของปลาสลิดนะคะ แล้วก็ดูท้องฟ้าจะรับขอบฟ้า ก็เก็บภาพสวยๆมาให้ชมเสียงธรรมชาติเสียงนกร้อง นะคะเสียงนกร้องธรรมชาติยามเย็น ช่วงค่ำๆเย็นๆพระอาทิตย์ก็กำลังรารับขอบฟ้า ธรรมชาติล้วนๆเพื่อนๆก็ ฟังเอานะคะบรรยากาศ ว่าสวยสดงดงามขนาดไหน นะ ดูนะคะ นะคะเสียงธรรมชาติเสียงนก แล้วก็พา มาฝากเพื่อนๆบรรยากาศยามเย็นลมพัดเย็นๆสบายอากาศสดชื่นบริสุทธิ์และแถมมีสาระและมีประโยชน์เกี่ยวกับการเลี้ยง ปลากระชัง ปลาสลิด ในกระชัง นี่นะคะ เป็นสิ่งที่นะคะหาดูยากมากเลยนะคะแต่วันนี้ครูชุติมาพรก็นำมาฝากเพื่อนๆให้ชมวิธีการเลี้ยงปลาสลิดในบ่อกระชังและก็มาชมท้องฟ้า ท้องฟ้า กำลังจะรารับขอบฟ้า ก็พามาชมบรรยากาศลมเย็นสบายๆและก็ได้ประโยชน์และสาระ ในการเลี้ยง ปลาสลิด ในกระชังที่ตะเตรียมไว้ ตอนนั้นเราไปอนุบาลจากอนุบาล7วัน เราเอาไปเพาะฟักไข่7วันแล้วเราก็นำมาอนุบาลจากนั้นเราก็ทำการ เลี้ยงในกระชัง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ